สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่อง Natty Channel นะคะ วันนี้นะคะ แนทจะพาไป รับพระหลวงพ่อรวยนะคะ ที่วัดจันทร์ อำเภอนครหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่วัดกันเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราจะไปรับพระหลวงพ่อรวยค่ะ เพราะเราจองไป จองไปตั้งแต่เดือนกันยาค่ะ ปี สองพันหกสิบสาม แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นวันเปิดจอ เอ่อ เป็นวันรับพระวันแรกนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go ตามกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เราถึง ในวัดแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรับพระอยู่ค่ะ ตอนนี้เรามารับพระที่วัดจันทร์นะคะ อำเภอนครหลวงค่ะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นลานพิธี อ่า ปลุกเสกพระหลวงพ่อรวยนะคะ พระนี้ได้ผ่านการปลุกเสกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดให้มารับพระค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ บรรยากาศตอนนี้มันช่วงประมาณสี่โมง อ่า สี่โมงเย็นกว่าๆนะคะ สิบหกนาฬิกา คนก็จะไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนเช้าน่าจะเยอะ แต่เรามาช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราได้จองพระอะไรไว้บ้าง วันนี้เราได้รับพระแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับแล้ว เดี๋ยวเราถึงห้องแล้วค่ะ เราก็จะมาเปิดให้ดู เรากำลังกลับแล้ว รถเราอยู่นู่นค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่พักค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าเราจะได้พักอะไรมาบ้าง บ๊ายบาย เราถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เป็นพระทั้งหมดที่เราเช่ามานะคะ นี่เลย ตอนนี้เขาจะซีลไว้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เขาจะเขียนชื่อไว้ติดไว้ทุกอันว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะ นี่เลย เดี๋ยวจะมาเปิดบางกล่องให้ดูนะคะ อาจจะเปิดให้ไม่หมดค่ะ ว่าเรามีเนื้ออะไรมาบ้างนะคะ
อันนี้นะคะเราจะมาเปิดของ ตัวนี้เนื้อทองทิพย์ค่ะ เนื้อทองทิพย์ นี่เช่ามาสิบห้าเหรียญ อันนี้ อันนี้ถ้าเนื้อทองทิพย์ธรรมดาจะเป็นเนื้อนี้นะคะ เนื้อทองทิพย์เหรียญนี้เลย นี่ แต่อันนี้เป็นเหรียญ rare item ค่ะ นี่ ได้มาหนึ่งเหรียญ ทีนี้โค้ดห้าหลัก โค้ดห้าหลัก หนึ่งเหรียญ เหรียญสวย เหรียญสวยมากเลยค่ะ อันนี้เรามาดู เอ่อ อันนี้กันนะคะ เนื้อสำริดลงยาเขียวค่ะ อันนี้ นี้เนื้อสำริดลงยาเขียวอันนี้ค่ะ เนื้อสำริดลงยาเขียว นี่ ในเลือดโคสิละ นี่จะเป็นเนื้อสำริดลงยาเขียวค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าค่ะ อันนี้มีกล่องเดียว อันนี้เช่ามาเหรียญเดียวค่ะ จึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ค่ะ สวยมากเลย เลขโค้ดสามหลักค่ะ ลงยาฟ้าค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Natty Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ